ที่ก้นตู้ใสสะอาด ท่ามกลางแสงไฟอ่อนๆ สะท้อนเกล็ดสีทองแดงระยับ ปลามังกร Red Tail Golden ตัวนี้ คือ เจ้าสง่างามแห่งตู้ปลา เงียบงันแต่ทรงพลัง มันค่อยๆว่ายลงสู่ก้นตู้ ด้วยท่วงทาเย็นสงบ แต่อาภรณ์กลับเจิดจรัส ราวมังกรในตำนาน เมื่อเศษอาหารโปรตีนลอยลงสู่ก้นตู้ มันไม่รีบ ไม่ตะกละ มันมอง ดูวนช้าๆ เหมือนกำลังประเมินเหยื่อ ปลายครีบแดงสด ไหวพริบเบาๆ เหมือนผ้าแพรในสายน้ำ แล้วจู่ๆ มันก็ตวัดตัว ฉับไวแต่สง่างาม อ้าปากช้าๆ แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ราวกับราชาที่ไม่ต้องเร่งรีบ ขณะเดียวกัน เกล็ดสีทองก็สะท้อนแสงกระทบผิวน้ำเป็นประกาย ราวกับใครเอาทองคำมาทาไว้ทั้งตัว ทุกการเคลื่อนไหวของมันงดงามประหนึ่งระบำในน้ำ กินเสร็จมันไม่รีบว่ายหนี แต่ลอยนิ่ง ๆ เหมือนบอกว่า ข้าคือผู้พิชิต ไม่ใช่ผู้ล่า ปลามังกร Red Tail Golden ไม่ได้มีดีแค่สีสัน แต่ยังเต็มไปด้วยความนิ่ง ลึก สง่า และมีเสน่ห์แบบที่ใครได้มองก็ยากจะละสายตาได้เลย